Suzuki Sidekick Pick Up ปี สองพันยี่สิบหก กลับมาอีกครั้งในตลาดรถกระบะขนาดเล็กด้วยรูปลักษณ์ใหม่ เทคโนโลยีทันสมัยและฟังก์ชันการใช้งานที่ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ โดยเฉพาะกลุ่มที่ต้องการรถกระบะใช้งานทั้งในเมืองและต่างจังหวัด รถรุ่นนี้ออกแบบมาเพื่อให้สมดุลระหว่างความประหยัด ความทนทานและความคุ้มค่าพร้อมดีไซน์ที่สปอร์ตมากยิ่งขึ้น ดึงดูดสายตาได้ตั้งแต่แรกเห็นกระจังหน้าใหม่แบบแนวนอนพร้อมโลโก้ซูซูกิตรงกลางให้ความรู้สึกแข็งแรงและทันสมัย ไฟหน้าแบบเลดทั้งหน้าและท้ายมีความคมชัดในทุกมุมมอง ทำให้รถดูมีมิติและสวยงามมากยิ่งขึ้น มิติตัวรถ Suzuki Sidekick Pick Up ปี สองพันยี่สิบหก มีความยาวประมาณ สี่จุดสาม เมตร ความกว้างอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดห้า เมตร และความสูงประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด เมตร ทำให้รถมีขนาดกระทัดรัดเหมาะสำหรับการขับขี่ในเมืองที่มีพื้นที่จำกัดและสามารถลุยถนนครุขระได้ในระดับหนึ่ง พื้นที่กระบะหลังถูกออกแบบให้รองรับน้ำหนักได้ดี พร้อมแผ่นรองกระบะกันลื่นเพิ่มความปลอดภัยในการขนของเครื่องยนต์ที่ติดตั้งมาให้เป็นแบบเบนซิน สี่ สูบขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยห้า แรงม้าพร้อมเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ที่เน้นความนุ่มนวลและประหยัดน้ำมัน อัตราการประหยัดน้ำมันของ Suzuki Sidekick Pick Up รุ่นนี้อยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าประหยัดพอสมควรสำหรับรถกระบะขนาดเล็ก ระบบกันสะเทือนหน้าแบบ MacPherson Strut และหลังแบบ Leaf Spring รองรับการบรรทุกได้ดีมีความมั่นคงในความเร็วสูงและสามารถเข้าโค้งได้อย่างมั่นใจ เบรกหน้าแบบดิสเบรกหลังแบบดรัมเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่นอกจากนี้ยังมีระบบเบรก เอ บี เอส และระบบควบคุมเสถียรภาพ อี เอส พี มาให้เป็นมาตรฐาน ภายในห้องโดยสารถูกออกแบบให้เรียบง่ายแต่ทันสมัย เบาะผ้าคุณภาพสูงนั่งสบายพร้อมระบบปรับเอนได้ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันสามารถควบคุมเครื่องเสียงและรับสายโทรศัพท์ได้จากพวงมาลัยโดยตรง หน้าจอ Infotainment แบบสัมผัสขนาด เจ็ด นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมลำโพง สี่ ตัวที่ให้เสียงคมชัดมีช่องเสียบ ยู เอส บี และช่องชาร์จไฟ สิบสอง วี มาให้อย่างครบครันพื้นที่เก็บของภายในมีให้ใช้งานหอลายจุดทั้งในคอนโซลกลาง ช่องข้างประตูและช่องเก็บของด้านหน้าผู้โดยสาร ด้านระบบความปลอดภัย Suzuki Sidekick Pick Up ปี สองพันยี่สิบหก ได้รับการพัฒนาให้เหนือกว่ารุ่นก่อนหน้า ด้วยโครงสร้างตัวถังแบบ ที อี ซี ที ที่ช่วยดูดซับแรงกระแทกในกรณีเกิดอุบัติเหตุ มีถุงลมนิรภัยคู่หน้าระบบแจ้งเตือนคาดเข็มขัดนิรภัย กล้องมองหลังพร้อมเส้นกระยะถอยจอด และระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน เอช เอส เอ ที่ช่วยให้ผู้ขับมั่นใจมากยิ่งขึ้นเมื่อต้องขึ้นเนินหรือถอยหลังในที่แคบ ราคาจำหน่ายของ Suzuki Sidekick Pick Up ปี สองพันยี่สิบหก ในประเทศไทยคาดว่าเริ่มต้นที่ประมาณ ห้าแสนเก้าหมื่น บาท ซึ่งถือว่าอยู่ในระดับที่เข้าถึงได้สำหรับผู้ที่ต้องการรถกระบะขนาดเล็กไว้ใช้งานทั่วไปหรือทำธุรกิจขนาดเล็ก รถรุ่นนี้ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากสำหรับผู้ที่ต้องการรถที่มีขนาดไม่ใหญ่เกินไปแต่มีฟังก์ชันครบครันและประหยัดน้ำมัน เมื่อเปรียบเทียบกับคู่แข่งในกลุ่มเดียวกัน เช่น Toyota Hilux Revo Smart Cab หรือ Mitsubishi Triton Single Cab จะเห็นว่า Suzuki Sidekick Pickup ได้เปรียบในเรื่องของความประหยัดน้ำมันและราคาที่เข้าถึงง่ายกว่า แต่หากต้องการกำลังเครื่องสูงหรือการบรรทุกหนักอาจจะยังไม่ใช่จุดเด่นหลักของรุ่นนี้ อย่างไรก็ตามสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวันโดยเฉพาะในเมือง รถรุ่นนี้ถือว่าตอบโจทย์ได้อย่างดีเยี่ยม นอกจากนี้ Suzuki ยังมีบริการหลังการขายที่ครอบคลุมทั่วประเทศ และศูนย์บริการมีมาตรฐานการรับประกันที่ให้มายาวนานถึง ห้า ปีหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตร ช่วยสร้างความมั่นใจให้กับผู้ซื้อได้เป็นอย่างดี สำหรับผู้ที่กำลังมองหารถกระบะขนาดเล็กที่มีความคล่องตัว ประหยัดน้ำมันและดีไซน์ทันสมัย Suzuki Sidekick Pick Up ปี สองพันยี่สิบหก คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม ทั้งในเรื่องของราคาความคุ้มค่าและสมรรถนะที่เหมาะกับการใช้งานทั่วไปทั้งในชีวิตประจำวันและเชิงพาณิชย์ขนาดย่อม หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ๆที่เราจะนำเสนอในทุกสัปดาห์ช่องของเรานำเสนอรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ทั้งในไทยและ